ถอยหลังก่อนครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูความหล่อของเจ้าคันนี้นะ ก็ที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุคนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูคันนี้ นี่ดูภายในมองรู้ไหมเป็นเกรดตัวไหน แต่ผมเชื่อได้เลยว่าสำหรับแฟนพันธุ์แท้ทุกๆท่านนะ ที่ดูคลิปอีซูซุบ่อยๆโอ้โหมองแค่นี้แบบโอเซลไม่ต้องไปเป็นเซลล์แล้วก็ได้ เดี๋ยวผมไปขายเองซื้อเองก็ได้ <laughs> เพราะว่าผมมาดูรีวิวจะรู้หมดแล้วว่า โอ้ยที่เอามารีวิวเนี่ยเป็นรุ่นอะไร ดีไม่ดีจำราคาได้เก่งกว่าเซลล์อีกด้วยซ้ำประมาณนี้ไหม <laughs> นะครับผม ก็นี่มา เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวขอถอยอีกหนึ่งทีตั้งท่า มุมสวยๆก่อนนะ เดี๋ยวจะลงไปบอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ชึบ อ่ะ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วแหละนะครับ แต่ทุกคนยังไม่รู้หรอกว่าเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูง จนกว่าผมจะลงไปข้างล่าง เพราะว่าปัจจุบันรถตัวเตี้ยกับตัวสูงนะ ถ้าเป็นเกรดเดียวกันนะครับ ออปชั่นเขาจะเหมือนกัน เราจะดูไม่รู้เลย เมื่อก่อนน่ะรถตัวสูงอ่ะมันจะมีจอ รถตัวเตี้ยจะไม่มีจอ อ่า จริงๆ เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในเมื่อประมาณปี สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเก้า นะ ก่อนมาเป็น สองพันยี่สิบ แต่ปัจจุบันจะตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับ เราจะไม่แบ่งชนชั้นอีกต่อไปแล้ว ทุกอย่างเราจะให้มาเหมือนกัน ขอแค่ท่านซื้อรถเกียร์เดียวกัน นอกจากอย่างเช่นพวกบันไดข้างอะไรพวกนี้เฉยๆนะครับ ที่มันเป็นในเรื่องของชุดแต่งข้างนอก แต่ออปชั่นจะได้เหมือนกัน สำหรับคันนี้เลยเนี่ย จริงๆ ราคารถคันนี้นะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้ครับผมเป็นสีเทานะครับ เพราะในใบราคาเขาบอกอยู่แล้วว่า รถสีเทาหรือรถสีบรอนซ์เงินเนี่ย จะต้องบวกราคาเพิ่มเข้าไปอีก เจ็ดพัน ก็จะกลายเป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน นะครับ นี่ กระจังหน้าสีทูโทนด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียมนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ฮะ คุณผู้ชมเห็นไหม จะมีไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกัน มีระบบ Follow Me Home มีระบบการลืมปิดไฟ ให้อัตโนมัติด้วย แล้วก็ไฟตัดหมอกรุ่นนี้ติดตั้งมาเรียบร้อย ไฟเลี้ยวอยู่ ด้านหน้าของไฟตัดหมอกนะครับ ก็ต้องบอกว่า สวยงามแล้วแหละสำหรับภายนอกเนี่ย อาจจะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับข้างหน้าและในเรื่องของระบบไฟ นะ แต่มาดูที่ด้านข้างครับ คันนี้นะครับ มีการโหลดจัดทรง เพราะต้องบอกว่า character นะของเจ้าของรถเนี่ยอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้ ก็ให้เราเปลี่ยนแม็กให้ จริงๆต้องบอกว่าคันนี้เดิมๆโรงงานเป็นล้อแม็กมาอยู่แล้วนะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก เดิมโรงงาน แต่ลูกค้าให้เราเปลี่ยนแม็กจัดทรงเพื่อให้มันดูสวยขึ้นนะครับ ก็ใส่เป็นแม็ก เอส เอส อาร์ หก รูแบบนี้ สีเทากัน เป็นเทาด้านนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวน็อตไทเทเข้าไปครอบดิสน้ำเงิน เบอร์ยางนะครับ สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด ส่วนล้อหลังเนี่ยผมเดาได้เลยว่าต้องเหมือนกัน เพราะว่าลายแม็กของ เอส เอส อาร์ ตัวเนี้ย หน้าหลังเขาจะเท่ากันนะครับ กว้าง แปดจุดห้า เท่ากัน ฉะนั้นเบอร์ยางเนี่ยก็จะใส่เป็น สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด เท่ากัน แต่คันนี้โหลดหน้าเนี่ยต้องบอกว่าดูจากสายตาแล้วไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณผู้ชมบอก เฮ้ย เซลต้น ก็เซลต้นดูไปแล้วนี่จะพูดยังไงก็ถูก จริงๆ <laughs> คันนี้ผมไม่ได้ดูมาแล้ว ผมเพิ่งไปเห็นรถเมื่อกี้แล้วก็เลยเอามารีวิว เพราะเป็นเซลล์ของเซลล์อีกท่านหนึ่งผมก็ไม่ได้ถามสเปคหรอก แต่จากที่เคยทำบ่อยๆ อย่างคันนี้ข้างหน้าเนี่ยประมาณ สอง นิ้วในการโหลด นี่ก็จะห่างประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ ห่างหนึ่งฝ่ามือในการโหลดก็โหลดหน้าไปสองนิ้วครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือแน่นอนคันนี้นะครับ ประมาณสัก สามสี่ นิ้วสอดนะครับ ข้างหลังเนี่ยคันนี้ต้องมีการดัดแหนบชัวร์ เพราะว่าถ้าไม่ดัดแหนบอะใส่กล่องยังไงก็ไม่ลงมาถึงขนาดนี้ นี่ครับผมมีการดัดแหนบช่วย ก็ลงมาประมาณ สี่ นิ้วหรือ สี่ นิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็จะติดเป็นทรงแบบว่าหน้าเชิดนิดๆนะครับ ในยุคหนึ่งนี้ต้องบอกว่าหน้าเชิดนิดๆเป็นกระแสที่นิยมมากนะครับ แล้วก็บางท่านก็อาจจะยังชอบอยู่นะครับ นี่เป็นไง เชิดไหม ถ้าไม่ให้เชิดก็ดึงหลังขึ้นนิ้วหนึ่งนะครับ ดึงหลังขึ้นสักนิ้วหนึ่งก็พอดีแล้วหน้าหลังก็อยู่ที่ คือถ้าเราดัดแหนบแล้วเราไปเล่นกับกล่องเอา กล่องโหลดเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มือเปิดด้านหลังเป็นสีเดียวกับตัวรถมีกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็กันชนท้ายจริงๆคันนี้มีมานะคุณผู้ชม แต่ว่าลูกค้าเนี่ยถอดออก ให้เราถอดให้นะครับ นี่ ถอดอีกแล้วสำหรับคันนี้ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่า <laughs> นะ ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่า เพราะบางทีส่วนใหญ่แบบไม่มีที่เก็บก็จะขายกันนะครับ ก็แล้วแต่ราคาพอใจแต่ผมเห็นในเน็ตก็ สองสามพันก็มีคนขาย มีคนขายให้ซื้ออยู่นะ ราคาประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเบิกใหม่ก็ราคาสูงอยู่นะ นะครับ ราคาเบิกใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณหมื่นหรือเปล่า หรือหมื่นต้นๆประมาณนี้นะครับ รวมค่าทำสีนะครับ คันนี้ติดฟิล์มดำนะครับ บานหน้าเต็มติดรอบคันหมดเลยนะครับ บานหน้าเต็มเป็นฟิล์มดำนะครับ แล้วก็ภายในเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็เห็นแล้วแหละ ตอนที่เซลล์ต้นพาดูภายในเบื้องต้นนะครับ กุญแจเนี่ยเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมท แต่ว่ารุ่นนี้อาจจะยังไม่มีสัญญาณกันขโมยนะครับ แต่เป็นกุญแจรีโมทมี central lock เรียบร้อยครบหมดแล้ว ตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้าลวดลายเขาก็เป็นเอกลักษณ์โทนสีลวดลายที่เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเมื่อกี้ตอนต้นคลิปเห็นไปแล้วสำหรับหน้าจอเขานะฮะ หน้าจอเจ็ดนิ้ว นะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคุณผู้ชม สำหรับถอยหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเตี้ยก็ได้มาเหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะเลือกซื้อรถอีซูซุสักคัน ไม่ว่าจะซื้อตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับ ถ้าเกรดเดียวกัน ออปชันจะเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ แต่มีให้เลือกเกียร์ออโต้ก็มี เกียร์ออโต้เนี่ยจะแพงกว่าเกียร์ธรรมดาอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับ อย่างคันนี้ เจ็ดแปดเก้า ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ แปดสองเก้า สี่หมื่น นะครับ นี่ภายในก็น่าใช้งานสวยงามนะครับ แผงประตูออปชั่นต่างๆ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงมองข้างปรับไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยหมด เบาะด้านหลังก็นี่ลักษณะเป็นแบบนี้เลย ลายเดียวกับด้านหน้า แต่ว่าถ้าเป็นในเกรดตัว แอล ดี เอ อย่างเงี้ย จะยังไม่มีแอร์แถวหลังนะ แต่เขาจะมีแค่ตัวที่ชาร์จไฟโทรศัพท์ที่เป็นหัว ยู เอส บี มาให้นะครับ จะยังไม่ได้เป็นหัวแท้ Type C นะ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเป็นหัว Type C กันเยอะ แต่ว่าอันนี้ยังเป็น ยู เอส บี อยู่ ก็อาจจะต้องหาตัวแปลงนิดนึง ถ้าอยากใช้สายแท้ที่ท่านได้มา อย่างเช่นพวก iPhone เนี่ยเขาจะเป็นหัว Type C อย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้องหาหัวแปลงจาก ยู เอส บี เป็น Type C นิดนึงละกันนะครับ นี่ อีกหนึ่งรูปทรงวัยรุ่นสายซิ่งละกันนะ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ นี่ ยาง สองหกห้า สี่สิบ ใส่แล้วเป็นยังไงนี่นะครับ ก็จะอ้วนๆตรงขอบนิดหน่อยดูสวยงามนะครับ ตึงๆเต็มแม็กดีนะครับ ยังไงก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ เซลต้นอยู่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะฮะคุณผู้ชม ยินดีให้คำปรึกษาทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชก็ได้นะครับ เพจผมเอง หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด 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 นะครับ ยินดีให้บริการ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ